ว่างัน ว่างันวิดีโอเต็มครับพี่น้องครับขอโทษขอไปหลายๆครับต่อเลยครับผมว่างันนวดนี่แหละครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม ยูทูบ ช่องหลอยวันแมนโชว์เดินตามหอยอีสานครับคุณแม่มื่อนี้เฮ็ดหยังเนาะคุณแม่เนาะลงท่านเนาะ
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวจ้า
ก๋วยเตี๋ยวกับน้ำดื่มบ่ครับคุณแม่
จ้า
อ้าวครับผมคุณแม่บุญหลายสายยาวเด้อคุณแม่เด้อครับไม่โชคให้หมานสุขสุขคนครับสุขภาพแข็งแรงครับคุณแม่
จ้า
สวัสดีครับ เออโถ ก๋วยเตี๋ยวเนาะแม่เนาะเส้นมีบ่ครับเนี่ย ครับลูกศิษย์เนาะ เอาเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดผ่านมาแถวนี้ครับ
ทายมาเนี่ย
มาเบิ่งโรงทานครับผม
ก่อน
โอ้เบิ่งเบิ่งป้ายเนาะครับผมพอดีคุณพ่อเราเบิ่งป้ายนำเด้อว่าซั่นครับผม ครับขอบคุณครับ สุดยอดครับเพิ่นว่า ก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะครับน้ำดื่มก็มีนะครับผม
มีแต่สาวสวยๆทำอร่อยอร่อย
ครับผม ขันบ่เบิด
สาวสดๆใหม่ๆมาแลกมาล่ำกับบ้างนี่เด้อ
ขันบ่เบิดมื้อแรงยกไปหลังเวทีเบิดแน่นอนครับผม ครับครับผมจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมครับผม
เอามามานั่งอีก
ครับพระเอกกำลังมาน้ำก้นครับผม
บอกพระเอกไปนอนเนี่ยคอยอาบน้ำเนี่ยคอยนั่งนั่งเอกก็ไปเนี่ยคอยครับพี่วัน
ครับผม
เดี๋ยวมื้อแลงสาวเหลือหน่อยสิไปซักหน้าฮ้าน
เดี๋ยวผม ครับคุณแม่ครับ
บอก ไม่ใช่บอกเพิ่นมากินก๋วยเตี๋ยวมันเหมือนพวกที่ไปอาบน้ำแต่งตัวจะไปปูสาดไว้
ครับผม เอา เดี๋ยวผมจะลง YouTube ด้วยครับเด้อกดเข้าเบิ่งครับช่อง
บอกเลยแม่วาน
ช่องร้อยวันแมนโชว์
แม่ สาวสาวจันประพังกรแม่สาวหวานสาวเสือสาวสบายสาวแต๋ว
ครับ ครับผม เอาเอา
เพลงสุดเพราะที่สุด
ครับเอาทั้งเวทีเลยนะครับเนาะ
ถ้าไม่ ห่วงทางงัด บ่งัดงัดดอก
<laughs>
แล้ว
โอ
อันอันนี้มาขาดเขินกับมาหล่นบ่ล่ำข่อยมากอยู่
้
เอาบ่เงินจักเม็ด
ครับผมผมบังเงินจักเม็ดพร้อมมาสั่นนะครับคุณแม่ว่าบังเงินจักเม็ด
อันเต้าง่อยกับเต้าง่อยกับต้อยเงา
อันนี้เต้าง่อยนะครับอันนี้ยังก็ครับทางงัด
ทางงัด
ทางงัดครับผมนะครับทางงัดอันนี้บัก
มักแท้ๆทางงัด
อันนี้บักแตงโม
บ่แม่นหยังหรอกเดี๋ยว
อ๋อครับผม
บ่มีพูดบักแตงโมอยู่
ไม่ไม่จะพูดเล่นนะ
ครับผม
ถ้าไม่มีน้ำกินก็มาเลยนะเราเราทานจากน้ำเขามาจากวัดหลวงพ่อกล้วย
ครับ ตอนในทีมงานกำลังมาครับเมื่อคืนเรียนอยู่สกลนคร ครับผมอำเภอเจริญศิลป์
เลยเอาใส่ก็ได้
แต่ว่าบ่มีผู้ดูแลกับขันอยากกูจีปัญญาก็ไปเฮียนสาวๆนี่เด้อ
ครับผม โอ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับเอาเอาเอา ขอบคุณครับขออนุญาตเดินไปเบิ้งเรื่อยๆก็ได้ครับเด้อเดี๋ยว ครับมาครับเดี๋ยวตามจานร้อยมาครับจานร้อยสิบห้าไปเบิ้งครับ รอมาเรื่อยๆพี่น้องครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เวลาเพิ่นกับประมาณบ่ทันสิบเอ็ดโมงครับคนก็เลยบ่หลายปานใดเนาะสวัสดีครับ อันนี้โรงทานหยังเนาะครับนี่
ท่านหลวงพ่อกล้วยค่ะ
หลวงพ่อกล้วยนะครับผมวัดหลวงพ่อกล้วยนะครับผมเป็น
วัดป่าสำราญวัดป่าอุทยานสำราญธรรม
ผมเป็นลูกศิษย์ลูกหา ผมก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกล้วยอยู่เด้อนะครับผมนะครับ
เพิ่นเห็นไปเพิ่นอยู่ข้างนอกคือบ่ถ่ายเอาเพิ่นน่ะ
ทีมงาน อันนี้นะครับนี่เพิ่นว่าคุณแม่ว่ามีผัดไทยเนาะอันนี้เนาะ ผัดหมี่พี่ไม้นะครับ นี่เลยนะครับ โรงทานหลวงพ่อกล้วยนะครับผมผัดหมี่พี่ไม้นะครับ อ๋อ คักหลายคักหลายอ้าวได้บุญหลายๆครับผมขอบคุณครับนะครับเดินต่อไปนะครับฮะนำมาบัดนี้ จ่าลอยจะพาเราะเบิ้งไปเรื่อย ทางนี้ก็ตำบักหุ่งครับพี่น้องครับ ตำบักหุ่งเพิ่นตำไปเป็นถาดเลยสวัสดีครับ
เอาบ่จ้า
สวัสดีครับ YouTube ครับ YouTube ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะแม่เด้อ ฮอดแต่มาฮอด
บอกไปยี่แหลมมากินตำหุ้งเนี่ย
เออ
ครับผมเดี๋ยวผมบอกให้นะครับเด้อ
ข้าวปุ้นตีนไก่แซ่บแซ่บเด้อของหลวงปู่
ข้าวปุ้นตีนไก่กระแซบ ครับผม
กล้วย วัดป่าธรรมอุทยาน
ของ อันนี้คือทีมงานอันยาวๆในของหลวงปู่กล้วยเบิดเนาะครับเนาะ
หนูเนี่ยนะจ้า
ครับผมเดี๋ยวผมบอกให้นะครับเด้อเพิ่นว่าฝากบอกยายแหลมแน่
ฝากบอกยายแหลมมากินตำหุ้งเนี่ยแซ่บแซ่บ
มากินตำบักหุ่งเพิ่นน่ะแซ่บแซ่บว่าซั่น ผมบ่มีมือถือก็มีมือถือผมสิเอาอยู่เดี๋ยวนี้เบิ่งสีแล้ว
เอาวะเอาวะเอาวะ
เป็นตาแซ่บอยู่
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
ใส่ถุงไห้เอาวะเอาใส่ถุงเนี่ย
ใส่ถุงบ่ครับได้ครับผมเอาคุณพี่เพิ่นว่าเอาใส่ถุงเอาว่าซั่น ใส่ถุงบ่หัวเนาะ
บ่หัวดอก
เอาขอบคุณหลายๆครับ ตำบักหุ่งนี่คือขาดบ่ได้ครับหมอลำกับตำบักหุ่งมันเป็นของคู่กัน
อันนี้ตำตำบ้านเขาแล้วอันนั้นตำโคราช
โอ้ครับเอาตำบ้านเฮามันยังพอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว มันบ่เบิดเสียดายมัน
เอาหลายคนมาหลายคนบ่
มารถรถอันน้ำกันอยู่ครับแต่ว่าเพิ่นก็สิไปหารอกินของไผของมันน่ะนะครับย่านมันบ่เบิด ขอบคุณครับ พอดีแม่ค้าเพิ่นซ้อนถุงให้พร้อมนะครับผม ขอบคุณครับได้บุญน้ำกันหลายๆนะครับเด้อขอบคุณครับ ไปรอมาเบิ่งข้างพี่ครับ
นี่มานี่ข้าวปุ้นข้าวปุ้นนี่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 เบิ้งแน่เบิ้งแน่ว่าผู้น่ะพนามาเด้อพนาตีนไก่แซ่บๆนะนะ
ครับคุณแม่ครับขอบคุณนะครับเด้อเด้อ ครับผม ข้าวปุ้นตีนไก่เนาะแม่เนาะป๊าดเป็นตาแซ่บเพียง
มามาเด้อมาเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
อันนี้น้ำยาปลาป่ะครับนี่
น้ำยาปลาน้ำยาไทย
ป๊าดน้ำยาปลามีหอดไหม
มาเด้อมากินเด้อ
น้ำยาปลามีหอดไม่ยุ่งครับพี่น้อง
เออ ไม่ยุ่งไม่บาคาไม่ประดูอยู่นี่เมิด
ครับผมญาติคนบ่เสือใส่ไม่ยุ่งว่าว้ายเอ้ยมวนซืนครับคุณแม่ครับเอา
กระปูนเดี๋ยวแม่กินบ้านเด้
ได้บุญน้ำกันครับคุณแม่ครับเพียสอดมาทั้งพี่อันนี้ก็ข้าวปุ้นครับ
อ ของวัดป่าธรรมวิทยานของหลวงพ่อกล้วยเด้อลูกหลาน
ป๊าดบัวข้าวปุ้นมาก็คืองามคือจบคืองามแต่ละแม่ข่อยอยากเห็นตอนเป็นสาวได้แม่เนาะโอ้ยเนาะ <laughs> ครับผมนี่น้ำ
ชาน้ำเย็นกาแฟน้ำแดงลูกหลานกาแฟฮ้อนกาแฟเย็นเมิด
ชาดำเย็น กาแฟน้ำแดงโอ้ยเนาะเอาเอาเอา
ของวัดป่าธรรมวิทยานนะลูก
ครับผมครับ
น้ำจ้าน้ำ
น้ำมาแล้วคุณแม่ว่าน้ำครับคุณแม่ว่าน้ำน้ำครับ
จ้าน้ำบาน จ้า
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณแม่มาแจกน้ำนะครับ
จ้าแจกน้ำค่ะ
เอาน้ำดื่มเลยล่ะผม
อาจ้าอันไหนก็ได้ค่ะ
ข้อแห้ง ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ไปรอมาทั้งพี่อันนี้เป็นกาแฟครับเนี่ย กาแฟอะไรก็โอวัลตินนะครับผมทั้งนี้โอ้ ทางน้ำห้อนงามงามนะครับ สุดมาทางนี้นะครับขออนุญาต พาพี่น้องนะครับมาเบิงนะครับ นี่นะครับงานมื้อนี้นะครับผม อันนี้เป็นเมรุแม่นแม่นบ่พอ อันนี้เป็นเมรุบ่ครับผม เนาะ งานงาน โอ้เพิ่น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 สิ
สี่ทุ่มโอ้สอง
มื้อแลงครับผม โอ้นี่นะครับ ครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคุณพ่อหมอลำมื้อแลงนะพ่อเด้อ
มาแล้วมาลำ
แม่นครับ
จายโต
เมื่อคืนเรียนอยู่อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครครับกำลังเดินทางไล่กันมาเนี่ยละพ่อพอดีรถตู้มาฮอดก่อนนะครับ
ภา เตสาปา
คุณพ่อถามว่าทีมงานหมอลำบ่
ยโต ปัจจา
บ่แม่นพระเอกหรอกผมเป็นตลกซะดอก <laughs> นี่ครับผม
ยะถา เวปาตุป
เป็นบุญตานะครับที่ได้มา
วัน อาตาปิโน
งานของหลวงปู่นะครับแล้วก็ได้เป็นบุญเป็นบลาสาธุเด้อหลวงปู่เด้อนะครับ
ยโต ภา มนา ส ตา สตังภาวะปยันเตสาป
ลูกหลาน
ยโต
ได้มาทำการแสดงเมื่อแรกนะครับ
สยังปัจจยา
ให้สมเด็จลุล่วงนะครับราบรื่นนะครับผม
นัง เว ทิยธา เวปาตุปวันเตธัมมังอาตาปิโนจายโต
งานใหญ่ครับเป็นเป็นงาน เป็นงานประมาณว่า พระราชทานเพลิง
พระมนาสวิโท
เพิ่นได้รับพระราชทานมานะครับ
ปยังเตทติมาลัน
อ่ะขออนุญาตวนครับบอกว่าทางเก่านะครับ
นังโส โล วะโอภา
วนมาทางพี่นะครับผมเพราะว่าทางนั้น
สย สาเล
ทางพระครูพระอาจารย์เพิ่นสวดอยู่นะครับก็เลยบ่กล้าเข้าไป ครับ
ทั้งหลาย
รอกลับออกมาทางเก่านะครับ พามาเบิ่งโรงทานคือเก่านะครับ ตำบักหุ่งต้ม เส้นนะครับข้าวปุ้น น้ำดื่ม ผัดหมี่นะครับ อันนี้เป็นของโรงทานของหลวงพ่อกล้วยนะครับวัดหลวงพ่อกล้วยอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ไปบอกกี่กิโลนะครับวัดหลวงพ่อกล้วยก็ดีนะครับ
เออถ่ายมาปีไหนลูกถ่าย
แน่แม่คุณแม่เอื้อนแล้วคุณแม่เอื้อนแล้วครับสวัสดีครับ
ถ่ายมา
เอาเอาเอาแม่เอา นี่
โอเค
โอเคว่าท่านคุณแม่ว่า
โอเคโอเค
ครับมีหยังฝากลูกนะครับเด้อคุณแม่เป็น YouTube ครับผม
โอ้ยูทูบเหรอ
ครับคุณแม่ครับ
เป็นแต่ยูทูบ อาจารย์เจ้ามาหอดเถิงอะ มาเมื่อวาน ดี มาหลายบ่ มากับผมหนู
คุณแม่ท่ายทักทักทายนะครับผม
จ้าโอ้ยหลายค่ะหลายค่ะ บอกแม่ หลาย
ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นลูกสิ้นที่สมพัก นี่ ของแซ่บอีสาน สมพักบัวแม่นบ่ฮะ
ไอ้พี่ตาบอกแม่แม่เอาแม่
ครับผม สมพักเปี้ยนนะครับ
พักแป้นพ่อแม่นผมพักบัว
สมพักเปี้ยน คันคันไปเฮ็ด คันไปเฮ็ดแนวนึงเขาจะเอิ้นว่ากุ้ยช่ายเนาะ
ไม่ใช่ขาวนั่นแหละเขียวอันนี้
กุ้ยช่ายขาว
อันนี้ไม่ใช่เขียว
อันนี้คือสมพักเปี้ยนนะครับเอาจักถุง ขอบคุณครับสมพักแป้นเอาไปฝากยายแหลมก่อน เพื่อเราอยาก ครับผม ครับผม คนเริ่มไหลแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับ โรงทานอยู่ทางนี้ยาวครับพี่น้อง น้ำกินหลายครับ คนก็เริ่มลังไหลมาแล้วโอ้ในไรน้ำส้มไปฝากผู้ใดนะจ้าขึ้นหลายอันนะจ้า <laughs> เสี่ยวผู้สาวจำหน่อย เห็นผู้สาวจำหน่อยบ่ได้ได้จานร้อยได้เสี่ยวเราเด้ <laughs> โอ้ยเหงื่อแตกแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดดกระแดดครับพี่น้องครับ อยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งกระพ้องกันแดดกระแดดเอ้าฮ้อนกระอดเอานะครับ ก็จะได้แล้ว แนวอยากคิดให้พี่น้องเบิ่งนะครับพอได้เบิ่งน้ำกันผู้ติดตามก็ติดตามนะครับ กดติดตามกดซับสไครต์ต่อไปนะครับผมโอ้ยมักละละ มักไอติมละละ มักไอติมแล้ว ไอติมงามงามพี่น้องครับ <laughs> จังสี่ล่ะครับจานร้อยเห็นผู้สาวแนวบ่ได้ตัว เอาผู้ใดล่ะเอาอาจารย์อาจารย์ เอานักดนตรีบ่นี่ว่านักดนตรียังคือคนไปขี่กระตือกแต่มาจอยแต่ว่า ไปไปครับ <laughs> เสี่ยวอาจารย์นักดนตรีเพิ่นอาจารย์เครื่องเป่าเอาไปเพื่อขอจักขวดนะ
เลยนะคะส้มมาอีกวันเลยค่ะ
บ่มีแนวใส่ติ น้ำดื่มไหมจักขวดนะเอา ขอบคุณครับ อันนี้สมครับบ่แม่นบักนาวนะครับสมนะครับเด้อ
ค่ะว่าเป็นบักนาวค่ะ
สมครับสมเพิ่นว่าสม
นะคะ
ครับผม
ไปเบิ่งตำบักหุ่งพะแน่
ตำหัวมืออาชีพเดี๋ยวขออนุญาตแม่ผมเบิ่งอันดำๆนี่ก่อน อันนี้ก็สิแม่นฝ้าลั่นเนาะครับนี่เนาะ
ฟ้าลั่นค่ะฟ้าลั่น
ฝ้าลั่นครับ
นี่แหละ
บำรุงแขวผู้เฒ่านะครับ
บำรุงเหงือกและฟัน
สำหรับแขวใครที่ไม่หล่อนก็ลองกินดูแล้วมันจะหล่อนทันทีนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เอามาเบิ่ง มาเบิ่งตำบักหุ่งคุณแม่เพิ่นว่า
จ้าตามเมื่ออาชีพแล้วจ้า
เอิ้นลูกชายมาเบิ่งตำบักหุ่งเอาตำแม่ตำ
เดี๋ยวแม่ปาดอีกก่อนจะฟ้าบ่แม่ตำ
ใส่หยังแน่ล่ะแม่
โอ้ยใส่บักนาวใส่บ่มีแต่บักกอก
เตี้ย
จ้าบักกอกบ่มีย่ำนี่
ใส่บักนาวใส่บักเขือใส่บักเขือเทศ
ใส่บักเขือเทียใส่ต้นไปแดกไปสีครอบ
ปลาแดกพร้อมบ่แม่
จ้า
โอ้ยเอาเอาแม่เอาตำไว้ครับ
อันซุปที่แซ่บแม่นบ่
ครับพุ่นถ้าพุ่นก็เอิ้นว่าไปถ่ายในเด้อว่าสันว่า
ไปไปไป
เอา คันอยากเห็นกดเข้าไปเบิ่งใน YouTube เด้อแม่เด้อเดี๋ยวผมจะลง YouTube จะหน่อยนี่แหละ
จ้า ลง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 แล้วแม่สิกดเบิ่ง
แม่ค่ะมันสำราญนะจ้า
ครับผม
บ้านป่าเสี่ยมค่ะมี่
ผู้ใดโทรมาเนาะจะเฝ้าโทรมาเด้อไลฟ์สดอยู่ เอาต่อครับพี่น้องต่อแม่ค้าใส่ก็ครับว่าหัน
แม่ค่ะบ้านสำราญจ้า
แม่ค้าบ้านสำราน
สำราญปลาเสียม
ครับบ้านสำราน
สำราญเมืองใหม่
ครับผม
น้อย
อันนี้ยังครับแม่เนี่ย ผัดมี อันเป็นเห็นแต่น้ำ แต่มีท่านในโรงคุณแม่ว่านะครับผมเอา เนี่ยมีมาแล้วครับ เปิดเถอะ ลงมาเดี๋ยวเบิ่มเลย
เอ้เฮ็ดลีลาเนี่ยเย่เพิ่นทายลงอัน YouTube
เอาเลยครับ
แม่ฟ้องสีลูกชิ้น
กดกดเข้าไปเบิ่งได้แม่เด้อช่องหลอยวันแมนโชว์ ครับผมหลอยวันแมนโชว์เดินตามหอยอีสาน ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับ เอ้า คุณแม่คุณแม่ว่าบักฮุงบักฮุงว่าสัน บักฮุงว่าแม่ โอ้มะละกอนะครับ บักฮุงครับบ่แม่นบักแจ้งเด้อ คนคนนั่งเฝ้าก็นั่งครับคนย่ำก็ย่ำครับพี่น้องครับ กะละมังหนึ่งนี่คือสิข้าวเดียวเนาะแม่เนาะ ครับพี่น้องเขามาหลายนะครับผม อากาศอากาศร้อนอบเอาในจักหน่อยนะครับ เอายาวต่อไปคุณแม่ครับ บทหลายสายยาวเฮาครับคุณแม่ โอ้ยฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งคุณแม่เพิ่นผัดหมี่ก่อน เนี่ย เอาเต็มที่เลยแม่ ผมเริ่มสิปวดแขนแล้วแม่ตอนเนี้ย
สาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่าลืมมาเอาตำหูอาชีพมากินได้
ครับคุณแม่ครับเดี๋ยวผมบอกทีมงานมาเอาด้วยแม่เด้อ จะรอยกับฮอดดอกนะครับ
พี่บอกมา
ครับแม่ครับ
เดี๋ยวเบิ่งกับบักฮุงโลกคันบ่เหมิดบ่เมียพุ่น
โอ้ย พูดอ่ะบักฮุง
คันบ่เหมิดบ่เมียเด้อค่ะบักฮุงนี่
บักฮุงสองคันรถ
แม่น
สองคันรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> เอากินยังเนี่ย ไม่
กินหยังบอกเพื่อนไม่ล่ะกินนมกินน้ำแดงค่ะ
นุ่มยังนุ่มยังคือสีแดงลูก
กินน้ำแดงค่ะกินน้ำแดงค่ะ
อ้าเถอะขวดน่ะสองขวดเลยขวดหนึ่งกำลังเขย่าอยู่ เออ เอาเอาครับผมนะครับเอาเดี๋ยวจะได้ติดตามช่อง YouTube หลอยวันแมนโชว์เดินตามห้อยอีสานครับพี่น้องครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี้สักก่อนครับเนื่องจากว่าเมื่อยแล้วฮ้อนแล้วนะครับเอา
จากว่าสิไปจองนาห้านไว้อยู่
จองเลยได้แม่เด้อจองไว้เลยครับผม
ไปเต้นไปเด้าอยู่
ครับผมเอาฝากไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับคลิปนี้ขอบคุณคุณแม่สุขุสุขคนนะครับได้บุญนับกันหลายๆนะครับถูกหวยลอตเตอรี่สุขคนครับสวัสดีครับ